สวัสดีครับ อันนี้ก็จะเป็น Notebook นะครับ อันนี้ Notebook ลูกค้าซื้อนะครับน้าแหลมก็จะไปส่งลูกค้านะครับ ช่วงนี้ก็ยุคโควิดพอดีนะครับ ก็เดี๋ยวจะแถมเจลให้ลูกค้าด้วยนะครับ อันนี้น้าแหลมซื้อมานะครับ ไม่ได้เอากำไรนะครับ ก็หวังจะช่วยลูกค้า เดี๋ยวพี่ไปส่งของกันนะครับผม เราไปกันเลยครับ อ่านี่ครับพี่เฟิร์น นะครับ เราก็จะไปกันเลย เราไปส่งที่บางใหญ่นะครับ
ครับก็สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ คลิปที่น้าแหลมทำ นี้นะครับ ก็เป็นคลิปที่ลูกค้าซื้อ Notebook นะครับ Notebook เป็น Notebook มือสองนะครับ น้าแหลมขอฝากนะครับ ฝากช่องทางการติดต่อของทางร้านนะครับ ช่องทางการติดต่อของทางร้านก็ มีทาง Facebook นะครับแฟนเพจ นะครับ มีทาง ไลน์ นะครับ ไอ ดี ไลน์ ก็ ศูนย์เก้าสอง นะครับ แปดสองสี่ เก้าสี่ห้าเก้า นะครับ เป็น ไอ ดี ไลน์ นะครับ สถานที่ตั้งของร้านนะครับ ร้านน้าแหลมตั้งอยู่บนถนนพุทธมณฑลสายสี่นะครับ บนถนนสายสี่นี่เองนะครับ ก็มาจากทางฝั่งเพชรเกษมนะครับ เข้าสายสี่ปุ๊บนะครับ กลับรถยูเทิร์นแรกเลยนะครับ จะมีไฟแดงยูเทิร์นนะครับ กลับรถมาแล้วลูกค้าจอดที่ปั๊มเชลนะครับ จอดรถที่ปั๊มเชล แล้วก็เดินย้อนกลับมาร้านน้าแหลมนิดเดียวนะครับ สำหรับถ้ามาทาง มาทางบรมนะครับ มาทางศาลายานะครับ ก็ ขี่ผ่านมาก็สังเกตปั๊มเชลเหมือนเดิมครับ สังเกตปั๊มเชลเหมือนเดิม จอดรถที่ปั๊มเชลนะครับ แล้วก็เดินย้อนกลับมานิดนึงนะครับ จอดรถหน้าปั๊มก็ได้ อันนี้ ใช้เวลาเดินทางนานนะครับ น้าแหลมก็ตัดคลิปไปเร็วขึ้นนะครับ นะครับ เดี๋ยวก็จะตัดคลิปไป ไปเจอลูกค้ากันเลยดีกว่านะครับ ครับผม ขอบคุณลูกค้าท่านนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ
ดีค่ะ สวัสดีค่ะ
มาจากเมเจอร์รัชโยธินเมื่อกี้พี่
โอ้โฮ
อ๋อ
ยี่สิบนาทีพี่
ผมผมอัด GoPro ไว้ครับพี่ ก็อันนี้เคสแรกเลยที่ส่งส่งให้ลูกค้านะครับ
นะพี่นี่เลยพี่ให้เขาให้แฟนผมไปเลย
อ๋อ
แฟนผมอยากได้ พี่ผมคือเปิดไปเจอปุ๊บประทับใจนะเพราะว่าตัวนี้มันหาอยู่ไงแฟนผมหาอยู่
สินค้า อ๋อครับ
หาดูอยู่เมื่อวานดูหาอยู่เหมือนกันเมื่อวานผมดูอยู่เหมือนกันครับ
ใหม่อยู่ครับ ขายดีครับที่ร้านแค่นั้นขายขายดีเลยครับ
ผมบอกให้ผมเข้าไปหาพี่ผมไปไม่ถูกกันที่นู่นนะครับ
ครับ นี่โอเคเลยแล้วเรามุกมามันก็ไว้ใจทางร้านทางอะไรเนาะใช่ไหม
อ่า
เล่นไม่เป็นอ่ะ
ต้องถามพี่เขาสิ
เดี๋ยวนะดู ดู
ก็โปรแกรมพื้นฐานอะไรเงี้ยครับมาให้ Excel อะไรเงี้ยครับ
วันนี้เราต้อง พี่ไม่ได้ดูหลายโมงอ่ะ
ก็ ก็ใช้งานก็ไม่อะไรมากครับเราใช้เน็ตใช้อะไรใช่ไหม Excel อะไรเงี้ยเรามาตรงนี้ก็ได้ครับโอ้ไปที่
ใช่ส่วนมากใช้เน็ต
F แล้วก็พิมพ์ ก็ อยู่ที่เราใช้แล้วครับผมก็ มีพื้นฐานแล้วก็ได้เนาะ
ส่วนมากจะเป็นเน็ตแล้วก็โปรแกรม อินเทอร์เน็ตก็เข้าตรงนี้ใช่ไหม
ก็ ใช่ครับ เอาเครื่องตัวนี้เป็นตัวใหม่เร็วนะ ซี พี ยู เร็ว
หาจนปวดหัวพี่
ซี พี ยู เป็น Pentium Pro ครับก็ก็ใช้งานเนาะไม่ได้เล่นเกมเนาะเรา
<laughs> ใช่ฮะ
ไม่ไม่เล่นเกม
ใช้งาน
แต่ไม่รู้ว่าจะเป็นลูกหรือเปล่าพี่กลัวลูกหรือเปล่า
ถ้าเกิดจะดูสเปคเครื่องเราต้องเข้าตรง
เครื่องเรากดนี้ก็ได้ครับ
อืม
กดได้ครับ property ก็ได้
<laughs>
เกมใหม่ ตัวใหม่ครับหน้าจอเป็น เอช ดี นะตัวนี้ครับ ซี พี ยู เอ็ม สี่ นะครับ ตัวนี้ตัวนี้ความจุเยอะนะครับความจุก็หนึ่งเทราไบต์เลย
นี่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมไหมก็เหมือนเป็นลงโปรแกรมหรืออะไรเพิ่ม
ลงโปรแกรมอะไรเพิ่มเติมไหมก็อยู่ที่ลูกค้าจะใช้งานยังไงครับก็โหลดได้ครับเดี๋ยวนี้ดาวน์โหลดในนี้ครับก็ดาวน์โหลดได้โปรแกรมก็ดาวน์โหลดจากอินเทอร์เน็ตได้หมดเพราะว่ามันตัวใหม่เนาะ Wi-Fi อะไรต่อได้หมดนะครับใช้งาน Wi-Fi อะไร test หมดแล้วที่ร้าน test หมดแล้ว ผมมีนี้มาให้ด้วยเจลนะครับเป็นเจลด้วย เจลล้างมือเนาะช่วงนี้
อ๋อช่วงนี้มันอันตรายอยู่
ชอบปะล่ะ ชอบอ่ะดีชอบ ครับสวัสดีครับโจ
ขอบคุณนะคะพี่
อันนี้เป็นที่ชาร์จนะครับแล้วก็มีเมาส์ให้ด้วยนะครับ
เออขอบคุณกำลังจะหาซื้อมาให้
มีที่ชาร์จมีเมาส์แล้วก็มีที่ให้เจลด้วยเจลล้างมือ
ดีค่ะพี่ เกรงใจจังขับรถกันมาไกล
ไม่เลยครับ อาจจะเป็น เคสแรกแล้วก็ดีต่อไปก็ได้
ขอบคุณนะคะ
ก็แล้วปกติพักอยู่ตรงแถวนี้เหรอคะ
มีสองบ้านค่ะมีประชาชื่นกับบางใหญ่
อ๋อ
เดี๋ยวพี่ให้แฟนพี่ถ่ายรูปเลย
อันนี้ค่ะ อ่ามีเจลให้ลูกค้าด้วยนะคะ
จะถ่ายรูปพี่ ขอบคุณมากนะ
อ่ะนะคะ หนึ่งสองสาม